สู้กันใครชนะ
สู้กันใครชนะ
มิโดริยะกับเอเรน
อุ้ยมิโดริยะก็เก่งพลังสูงมากเวอร์แต่เอเลนร่างสุดท้ายเนี่ยมัน
โหดมากเลยนะมันแบบมันสามารถ access ความจำระดับ 2,000 ปีได้
ถ้าเป็นพลังมิโดริยะเวอร์ชั่น max เราว่ามิโดริยะ
เรารู้สึกเอเลนแต่เราเรียกมิโดริยะค่ะมิโดริยะ
มิโดริยะ
มิโดริยะกับคาเนกิเคน
เราว่ามิโดริยะยัง
ก็ยังมิโดริยะอยู่เนอะมิโดริยะค่ะ
มิโดริยะครับ
มิโดริยะกับโกโจซาโตรุ
โอ้โห
อ่ะซอว่าไง
ทำไมเรามีให้คะแนนความสามีเข้าไปใน
กลางอาณาเขตได้ก็จบละ
โกโจค่ะ
โกโจครับ
โกโจกับริมุรุเทมเพส
คะแนนความสามีมันลำเอียงจริงด้วยอ่ะ
โกโจ
โกโจค่ะ
โกโจกับคิโมซุจิมุซัน
มูซันกับโกโจเจอกันน่าจะป่วนดีอะ
ป่วนจริงซันจะใช้ท่า moonwalk
มูซันเขาจะมีปราสาทไร้ทางออกอะไรใช่ไหมแล้วโกโจก็มีอาณาเขตตัวเองอยากรู้จริงๆเลย
เอ อ
มันจะยังไง
โกโจ
เราก็เชื่อว่าโกโจค่ะโกโจค่ะ
โกโจครับ
สรุปโกโจ
เย้
ที่หนึ่ง
สรุปมันเป็นคะแนนความสามีจริงๆนะ
สามีฉัน